ตอนนี้ผมพาคุณผู้ชมนะฮะมาอยู่ที่บูธของ ISUZU ครับ ปีนี้เขานำนวัตกรรมอะไรเด็ดๆเนี่ยมาโชว์ให้เราได้ดูกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังจากปากผู้บริหารกันก่อนเลยครับ
ท่านประธานคะวันนี้เรามีรถมาโชว์ทั้งหมดกี่คันคะและมีอะไรบ้างคะ
はい、今回は12台、持ってきています。MU-X、それと、VMAX ですね。それぞれみんなすべてのモデルを持ってきております。
ท่านประธานบอกว่าคราวนี้นะคะ Isuzu นำรถมาทั้งหมดนะคะ 12 คัน ประกอบไปด้วย All New Isuzu Mu X 4 คันนะคะ แล้วก็ All New Isuzu D-Max 8 คัน ในบรรดา 12 คันนะคะท่านประธานก็บอกว่าเรามีรถ Modify พิเศษตกแต่งพิเศษอยู่ทั้งหมด 3 คันด้วยกันนะคะ ก็เป็น All New Isuzu Mu X 1 คัน Isuzu D-Max V-Cross คันหนึ่งและ Isuzu D-Max Cab 4 อีกคันหนึ่งค่ะท่านประธานก็บอกว่ารู้สึกเป็นปลื้มมากๆเลยนะคะ ที่ท่ามกลางสถานการณ์โควิดระบาดและทุกคนก็อยู่ในภาวะลำบาก แต่ประชาชนชาวไทยยังให้การสนับสนุน Isuzu อย่างต่อเนื่องนะคะทำให้ยอดจำหน่ายรถ Isuzu โดยรวมในปี 2020 นะคะ สูงกว่าปี 2019 ทั้งๆที่ภาวะเศรษฐกิจไม่เอื้ออำนวยท่านประธานก็ขอถือโอกาสนี้นะคะ ขอบพระคุณชาวไทยทุกท่านที่ให้การสนับสนุนเราอย่างดียิ่งตลอดมาค่ะ แล้วรถที่ไม่พอจำหน่ายในตอนนี้ท่านประธานจะพยายามเพิ่มกำลังการผลิตหรือเปล่าคะ
はい、もちろんです。
และท่านประธานก็บอกว่าเราจะพยายามเพิ่มกำลังการผลิตนะคะ เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าที่ยังรอคอยรถอยู่นะคะแล้วอีซูซุมีเงื่อนไขอะไรพิเศษไหมคะให้ลูกค้า
はい。ですね、ラッキードローをやっておりまして、100万バーツ弱ですが、金が当たるラッキードローをやっております。ぜひいらしてください。
ค่ะสำหรับลูกค้าที่สนใจจองรถ Isuzu ในงานบางกอก International Motor Show นะคะ เราจะให้ท่านได้มีสิทธิ์ลุ้นรับทองคำแท้จาก Isuzu นะคะ มูลค่าเกือบ1 ล้านบาทในงานนี้นะคะ ก็อยากเรียนเชิญทุกท่านที่บูธ Isuzu ด้วยค่ะ จนถึงวันที่ 4 เมษายนนี้นะคะ ขอบคุณท่านประธานและคุณคาซาร่ามากนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับ
อย่าลืมนะฮะถ้าหากว่ามาที่งานมอเตอร์โชว์ครับก็แวะมาที่บูธอีซูซุด้วยครับ รับรองเลยว่ามีทีเด็ดไม่ผิดหวังแน่นอนฮะ
สนับสนุนโดย All New Isuzu Mu X เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ